เนี่ยถ้าใครบอกว่าจิตเที่ยงแท้ถาวร นะ โยมก็เอาสามพระสูตรนี้ไปให้เขาทราบ เอาสามพระสูตรนี้ให้เขาทราบ ว่า จิตนี้เป็นละหุปริวัตตัง ภาพไม่ยอมขึ้นเนี่ย ต้องเตือน ไม่ติดตามเหตุการณ์อาจจะหลับไปแล้ว จิตนี้เป็นละหุปริวัตตังใครบอกว่าจิตเที่ยงแท้แน่นอนได้จิตมาครองไม่ใช่จิตเป็นละหุปริวัตตังจากพระสูตรนี้นะ จิตนี้เกิดดับ รัตยาจะทิวสัสสะจะอัญญเทวะอุปจติอัญญังนิรุชติ จิตนี้เกิดดับ จิตตังภาเวยังสังคตะเมตัง จิตนี้ก็เป็นสังคตะ สังคตะอสังคตะเห็นนะ สังคตธรรม อสังคตธรรม นะ ธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้ นะดังนั้นจิตก็เป็นธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้ ไม่ใช่ของเที่ยงแท้ถาวร ดังนั้นพระศาสดายืนยันว่าจิตนี้เป็นสังคตะ มีใครอยากซักถามเรื่องอะไรอีกบ้าง หมดและความรู้เต็มเปี่ยม ล้นเลย ไม่ง่ายนะที่เราจะ รู้มันทุกเรื่องแล้วไม่มีข้อสงสัย นะ พระอานนท์เนี่ยเกิดความอัศจรรย์ว่า ขนาดผู้เจ้าถามว่า ภิกขุ500เนี่ยมีใครสงสัยอะไรไหมไม่มีใครสงสัยเลย เกิดความอัศจรรย์มาก พระศาสดาบอกว่าอานนท์ในภิกขุ500เนี่ย รูปที่มีคุณธรรมต่ำที่สุดก็ยังเป็นโสดาบัน ก็เลยไม่มีข้อสงสัย นะ แต่อาจจะมีข้อ นัยยะอีกนัยยะหนึ่งคือ ก็ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรจะสงสัยอะไรนะ เนี่ย นะ มียกมือทางโน้นหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเอาที่ถือไมค์ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวตรงนั้นรอไมค์
โดย ขอโอกาสพระอาจารย์ <laughs> มาไกลเลยอยากขอมาถามพระอาจารย์ก่อนถามการขอธรรม
วันนี้บางคนบอกว่าตื่นมานึกว่าอยู่ประเทศลาว
<laughs>
คนลาวตั้งแต่ฝั่งนี้ยันฝั่งนี้เลยยาวเต็มไปหมดเลย นะ
คือเป็นประเทศลาวเนาะ
ใช่
คือพี่กายมีโอกาสมาก่อนมาตะเวนก็เลยได้มากราบพระอาจารย์อยู่ถึงโน้น อยู่ถึงนั้นนะปีนี้ก็
อ่า
มีหลายท่านที่อยากมากราบพระอาจารย์ลากลับ
อืม
แต่ บางคนก็เช่ารถมาต้องได้กลับแต่เช้า
อืม
หรือว่าอาจารย์ยังคิดบ่ทันแล้ว
อืม
ก็ อนุโมทนาทั้งใจเอา
อืม
<laughs> ใจเอา วันนี้ขน้อยฟังพระอาจารย์แสดง ธรรมเรื่องสัตตนัง
อ่า
โดย ก็เลยว่าสนใจเรื่อง สัตตนังนี่ มีสันทะราคะนันทิตัณหาอยู่ในพระสูตรของอนาราธะ
อืม อืม
ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้กับราธะ
อ่าฮะ
สันทะราคะนันทิตัณหาใดอยู่ในรูป
อ่าฮะ
อยู่ในเวทนาอยู่ในสัญญาอยู่ในสังขารอยู่ในวิญญาณ
อืม
เรียกว่าสัตว์
อืม
คันชั้นสัตตนังนี่เวลายึดทั้งหาขันเลย
อืม
แต่โตที่ยึดเป็นโตตนแท้ๆคือวิญญาณ
วิญญาณ
โดย ฉะนั้น สี่ขันธ์ที่ยังเหลือหันมีรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นที่ตั้งของวิญญาณ
อ่าฮะ ใช่
เป็นผืนนา
อืม
เป็น ภูตัสสะมันว่าอาจารย์
ภูตสัตว์ใช่
ภูตัสสะภูตัสสะของภูตานังสัตตานัง
ใช่ ใช่เนี่ยเราจะเริ่ม เสริมประเด็นนี้นิดนึงว่า เราจะเริ่มแยกคำว่าสัมภเวสีสัตว์กับภูตสัตว์ได้ละ สัตว์ผู้แสวงหา กับสัตว์ที่ได้ความเป็น ดังนั้นถ้าวิญญาณปฏิทิตังในผืนนาเมื่อไหร่ คุณคือภูตสัตว์ คุณไม่ใช่สัมภเวสี ดังนั้นสัมภเวสีก็มีแค่ช่วง ระยะสั้นๆนิดเดียวคือช่วงที่ วิญญาณกำลังจะ ปรากฏหรือมโนกำลังโน้มเข้ามาสู่ ขันธ์ทั้งสี่แค่นั้นเอง พอแตะขันธ์ทั้งสี่เมื่อใดปุ๊บเป็นภูตสัตว์ ซึ่งพระเจ้าเนี่ยตรัสในพระสูตรนี้ว่า อาหารสี่เนี่ย อนุเคราะห์ภูตสัตว์และสัมภเวสีสัตว์เห็นนะ ดังนั้นกัปปลีกาลาหารผัสสาหาร มโนสัญเจตนาหารวิญญาณาหาร ดังนั้นถ้าสัตว์จะแบ่งสองกลุ่มก็คือสัมภเวสีสัตว์ช่วงที่กำลังจะ น้อมไป เจอภพไปชนกับฉากนะหรือไปเจอผืนนา
โดย โดย
กับโดนผืนนาแล้ว
เป็นภูตสะ
ก็ เป็นภูตสัตว์มีสองช่วงแค่นั้น
โดย
ดังนั้นมันจะลบมิจฉาทิฏฐิในเรื่องสัมภเวสีที่มาล่องลอยตะคุ่มตะคุ่มบอกเป็นสัมภเวสีไม่ใช่ละใช่ไหม
โดย
พวกนั้นเป็นภูตสัตว์ทั้งหมดถูกต้องไหม
โดย
นี่เห็นนะ
โดย
นี่การเรียนรู้เรื่องสัตตานังนี่ได้ความรู้หลายอย่างนะเห็นนะอ่ะต่อโยม
โดย แล้วบัดนี้ยกตัวอย่างคือช่วงที่ สัตว์ยังเกาะวิญญาณอยู่นี่นะเพิ่นฮ้องว่าสัมภเวสี
สัมภเวสีใช่
สัมภเวสี แต่ช่วงที่ตกภพแล้วเป็นสัมภูตสัตว์
ภูตสัตว์ ใช่
แล้วข้าน้อยอยากถามว่าขณะสัมภเวสีนี่ ทุกขณะจิตของสายปฏิจจสมุปบาทบ่พระอาจารย์
ใช่ใช่
บ่แม่นที่ว่าตะกายจะต้องตัด แตกทำลายเนาะ
ไม่จำเป็น
ก็บ่จำเป็นหมายว่า
เพราะเหมือนกับภพอ่ะ
แม่น
กายยังไม่พัง
แม่น
ก็สร้างภพชาติตลอดอยู่แล้ว
สร้างตลอดอยู่แล้ว
ใช่
โดย
ก่อนมีภพก็เป็นสัมภเวสีก่อน
แม่น
นะ
เขาน้อยเมื่อคืนในลมกับญาติธรรมมัจจันญาติธรรมเขาอยากเข้าใจจางแจงว่าต้องกายแตกทำลาย มีพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสกับอานนท์ว่า เมื่อ วิญญาณบ่ลงสู่คันน่ะนะ
อืม
ช่วงนั้นแม่นบ่ได้ อัตภาพใหม่สัมภเวสีช่วงนั้นแต่เขาน้อยว่าบ่แม่น
อ่า
ความเป็นอัตภาพความเป็นอัตตาตัวตนอยู่ในขันธ์ทั้งห้าเลย
ใช่
ทุกขณะจิตที่สายปฏิจจสมุปบาทถ้าหากบ่เห็นอริยสัจสี่มันจะสร้างภพอยู่ตลอด
อืม
การสร้างภพถ้าหากบ่แตะใส่ขันธ์ทั้งสี่ ถือว่าเป็นสัมภเวสี
ใช่
โดยถ้าว่าแตะใส่ภพปุ๊บเป็น ภูตสัตว์
ภูตสัตว์ทันที
โดยสาธุแห่งๆโดย
นะ ถามเรื่องนี้ใช่ไหมจะถามเรื่องนี้ใช่ไหม
โดย
ตอบไปก่อนเลยสิ
พอดี โดยพระอาจารย์ตอบไปก่อนแล้ว
นึกว่า
วันนี้เขาน้อยอยากสนทนาตืม
อ่าฮะ
ระหว่างอนาละสัญญาของอกุศล
อ่า
กับสัญญาของกุศล
อ่าฮะ
คือเขาน้อยเคยคิดอยู่ว่า เรื่องอกุศลนี่สังกัปปะเขาจะละก่อนเลยแต่บ่ต้องไปห่วงเรื่องอนา สัญญาของภายกุศล
อ่า
เพราะว่าสัญญาของกุศลเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้อยู่แล้วมรรคแปดเป็นกองกุศลระยะหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้
อืม อ่า
ถ้าเขาเจริญมรรคแปดตลอดมรรคแปดเป็นธรรมบ่ดำบ่ขาวเป็นการเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม
อืม อ่าฮะ
กระชั้นก่อนอื่นวัตถุเฮาบ่จำเป็นที่ต้องการนิพพานนี้หยังต้องการแต่อยู่กับมรรคแปดอยู่กับกุศลคือกองกุศลคืออานับกองอันสติปัฏฐานสี่
อืม อืม อืม
ถ้าเฮาอยู่ไปเรื่อยๆสร้างอุปนิสัยใหม่
อ่า อือฮึ
อกุศลดับไปมีพระสูตรหนึ่งคือพระอาจารย์ได้แสดงมือแล้วนี่ ถ้าว่าอกุศลถ้าเบิ่งผู้นี้ที่ปรินิพพานในปัจจุบันต้องเบิ่งอกุศลในทิฏฐธรรม
อืม
หรือว่า อกุศลมูล ถ้าบ่ส่งผลแล้วก็หมดบ่เหลือแต่ปลายขนทรายถือว่าผู้นี้ ได้อัตภาพ
อืม
อรหันต์ในทิฏฐธรรม
อ่าฮะอืม
หน่อย คันสันมรรคแปดนี่เป็นทั้งกองกุศล เป็นทั้งกรรมบ่ดำบ่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม
อืม อืม
ในเมื่อที่เขาจะเดินมรรคแปดสมบูรณ์บริบูรณ์ศีลสมาธิปัญญาแล้ว อย่าบ่อยากสัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติของ พระอริยขาจะปรากฏมันว่า
อืม
โดย
ใช่
ยังมีข้อถามอีกข้อหนึ่งที่จะถาม
เดี๋ยว อาตมาถามโยมก่อนมั่ง
โดย
การคิดบวกหรือการไม่คิดลบสำคัญกว่ากัน เห็นนะ ถ้าอย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วการไม่คิดลบเนี่ยสำคัญกว่า ถ้าโยมฝึกคิดบวกแต่ไม่ทิ้งการคิดด้านลบ มันก็เหมือน อกุศลมันยังมี นะเหมือนการจะย้อมผ้าที่ยังไม่ซัก นะหรือการสร้างบ้านที่ยังไม่ปราบที่ให้เรียบ นะ แต่นั้นพระพุทธเจ้าก็จะเน้นการทิ้งความคิดที่เป็นอกุศล คือทิ้งความคิดด้านลบออกก่อน นะ นั้น ถ้าเรามัวแต่สร้างความคิดบวก แต่ไม่ทิ้งความคิดลบ มันก็จะเสียเหมือนกัน เพราะถ้าเราบอกเอาเราสร้างความคิดบวกเรื่อยๆ แต่เราไม่มีหลักการว่าความคิดลบต้องทิ้งนะ ถ้ากโยมก็ยังคิดลบได้ แต่โยมก็คือคิดบวก แต่ลบไม่ทิ้ง แต่พระเจ้าก็ต้องทิ้งความคิดด้านลบก่อนด้านอกุศล ใช่ไหม ด้านกรรมดำ กรรมชั่วต้องทิ้งก่อน นะ ซึ่งโยม แค่ทิ้งความคิดด้านลบ ก็สามารถที่จะปรินิพพานได้แล้ว นะใช่ไหมอย่างเงี้ย
นี่ทีนี้เรื่องเวทนาสามที่พระอาจารย์พึงแสดงธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ คือทุกขเวทนาสุขเวทนาและอุเบกขาเวทนา วันนี้เฮาละ ทุกขเวทนานี่ อารมณ์ที่ยินร้ายนี่อยู่ใน นิวรณ์หา เฮาได้ปฐมฌานเฮาก็สามารถที่ละอัน ตัวนา ตัวความคิดที่เป็นความพยาบาทนะอาจารย์
อืม
โดย ส่วนของอาณา ปฏิฆานุสัยเขาจะสร้างเขาจะทิ้งทีมใดตอนอยู่ในปฐมฌาน
อืม
ส่วน สุขของเวทนานี่อยู่ในสุขส่วนของสมาธิ เป็นปฏิฆานุสัยนี่เขาจะได้ฌานอยู่ฌานที่สองหาฌานที่สาม พอสุขเวทนาเนี่ยเกิดจากสมาธิ
ไม่ พวกปฏิฆานุสัยราคานุสัยเนี่ยมันเป็นเรื่องของสังโยชน์
โดยแม่นะ
ตัวสมาธิเนี่ยมันดับไม่ได้หรอก
ดับได้ชั่วคราวนะอาจารย์เนาะ
ดับชั่วคราว
โดย
มันดับถาวรไม่ได้นะ
ก็ฉันต้องดับได้อยู่ในวิธีละสังโยชน์เนาะอาจารย์
ใช่
ต้องเลยทุกอริยบทต้องละความยินดียินหายให้เป็นอุปนิสัยใหม่
ใช่
โดยถ้าว่าเขาเข้าสมาธิได้ปฐมฌาน จะละได้อาณาปฏิฆานุสัย จะยังจิออก อาณา สมาธิดับไปมันจะกลับขึ้นมาเป็นอนุสัย
อืม
อนุสัยสามราคานุสัยปฏิฆานุสัยกับอวิชานุสัย
อืม
แต่ก็เราจะถามว่าอนุสานุสัยถ้าเขาจ้าละใดก็ต้องแม่น ผู้เบกขานี่ขั้นอยู่ในสมาธิต้องแม่นฌานที่จตุตฌานมันบ่
ไม่จำเป็น
ประจำเป็นมันบ่
ไม่จำเป็น
โดย
<coughs> แค่รู้ลมหายใจแล้วเห็นลมหายใจเพราะว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเนี่ยการทำในใจเป็นอย่างดีก็ชื่อว่าเป็น เวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายแล้ว
โดย
นะ
สำคัญมันเห็นเกิดดับอยู่ตลอดนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
โดย ขอน้อยขออีกขออันคำถามหนึ่ง มีคำถามที่ว่าขอน้อยสงสัยว่า มีพราหมณ์ถามพระพุทธเจ้าว่าเมื่อสัตว์ที่ กายแตกทำลายจะได้กายใหม่นี่ อียังเป็นเสื้อพระพุทธเจ้าบอกว่าตัณหา
อือฮึ
ตัณหาส่วนของตัวนี้เป็นอนุสัยแน่นอนพระอาจารย์เนาะ
ใช่เป็นตัณหาของลำแสงไง
ของลำแสงเนาะ
เพราะตั้งแต่มโนเนี่ยมโนก็มีฉันทะราคะนันทิตัณหาแล้ว
โดย แล้วเมื่อได้กายใหม่ปุ๊บนี่สัตว์อาจจะได้อัตภาพใหม่คือขันธ์หาครบบริบูรณ์
อือฮึ
คือหูเวทนาสัญญาสังขารแล้วแต่จะเป็นอย่าง
อือฮึ
ถ้าว่า อัตภาพจะได้เป็นมนุษย์ ตอนนั้นถ้าหากได้บ่ได้ยินพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ก็เลยบ่หูจักศีลสังโยชน์
อือฮึ
ถ้าเมื่อได้ยินได้ฟังเดินตามมรรคมีองค์แปดจะเริ่มละสังโยชน์แล้ว
อือฮึ
ละไปทางละสังโยชน์สามได้เป็นโสดาบันหรือสกทาคามีหากราคะโทสะยังเบาบาง
อืม
ถ้าละได้สี่ ก็เป็นอนาคามีละได้ห้าก็เป็นอนาคามี
อือฮึ
แล้วก็มีโอกาสเป็นอันตราภิพยี
อ่าฮะ
โดยละจะต้องละอนาละอุปติได้แต่ภวะยังบ่ทันละได้
อ่าฮะ
ถ้ากรณีที่ใดปัจจุบันคืออรหันต์ในทิฏฐธรรม ขันธ์ห้าของพระอรหันต์หัน จะเป็นขันธ์ห้าที่มีคำบัญญัติของพระพุทธองค์อยู่ สอุปธิเสสนิพพานธาตุแม่นบ่พระอาจารย์ แต่เป็นขันธ์ห้าที่สิ้นสังโยชน์แล้วแม่นบ่
อ่าฮะ
สิ้นอุปทานแล้วมันตัว
อืม อืม
ขันธ์ห้าของพระอรหันต์เนี่ยเป็นขันธ์ห้าที่บ่มีอุปทานแล้ว สังโยชน์10สิ้นแล้ว แต่ยังมีขันธ์ห้าอยู่ ขน้อยเข้าใจไปสิถือบ่
อยู่ที่ว่า ทั้งคู่อ่ะเป็นอรหันต์ทั้งคู่นั่นแหละ
โดย
อืม
ที่นี่ขน้อยเข้าใจ อนุปาขน้อยเข้าใจแล้ว สอุปาทิขน้อยก็เข้าใจแล้วเพราะว่าอนุปาจะดับอยู่ผัสสะจะบ่ลงไหลบ่ลงเวทนา
อืม อืมเวทนาดับเย็น
ส่ วนสอุปาทิเสสานิพพันธาท่านจะไหลกายลงไปหาเวทนา
อืม
อินทรีย์ที่บ่ถือกันกำจัด
อ่าฮะ
โดย
อ่า
แล้วขน้อย เข้าใจแบบนี้ ระหว่างอุปทานกับขันธ์หาเนี่ยแม่นบ่แม่นอันเดียวกัน
อืม
แล้วก็อุปทานอย่างหนึ่งขันธ์หาอย่างหนึ่งแต่
ถูกต้อง
อุปทานบ่มีบ่ได้ตั้งอยู่ที่อื่นนอกจากขันธ์หา
อ่าใช่
โดยนอกจากขันธ์หา บัดนี้ทีนี้บัดนี้ คำว่าอุปธิ คำว่าอุปธิที่อยู่ในพระสูตรหนึ่งอันอยู่เหนืออวิชชาขึ้นไป
อืม
เพราะอุปธิกับอุปทานนี่เกิดจากตัวตัณหา
อืม
เนาะหน่อยเนาะ และอุปธินี่ เกิดมาปุ๊บ แล้วบัดนี้อยู่ในพระสูตรตัวหนึ่งนะการแสวงหาสองแบบ
อืม
การแสวงหาสองแบบเนี่ยมี ถาดหญิงถาดทราย แพะแกะไก่สุกรโคมาลาทองเงิน
อืม
เป็นสิ่งที่มีความเสื่อมธรรมดาความเกิดเป็นธรรมดาพระพุทธองค์ตรัสว่าสิ่งนี้เป็นอุปธิ
อืม อืม
แล้วข้าน้อยบอกเข้าใจว่าอุปธิคำอุปธิตัวนี้กับอุปธิโต อานาสอุปธินี่คือกันบ่ ถ้าหากคือกันอุปธินี่มันลักษณะเป็นขันธ์หา อุปทานนั้นตั้งอยู่ถึงอุปธิตัวนี้ กับบ่ตั้งยังขันธ์หาที่ได้เกิดมาใหม่ตอนเกิดมาใหม่เนี่ยมันสังโยชน์เต็ม
อืม
แต่เมื่อศึกษามรรคองค์แปดปุ๊บสังโยชน์ จะขาดไป
อืม
ขาดไปปุ๊บสังอุปทานหมดสังโยชน์ชิดหมดแต่ว่าขันธ์หาของพระอรหันต์ยังมีอยู่
อืม
แต่สภาวะธรรมของผู้ดำรงอยู่บ่ไปยึด บ่ไปยึดกับขันธ์หาแล้ว
อืม ถูกต้องใช่
เพราะว่าคนน้อยเห็นอยู่ใน สอุปธิ อุปธินี่นะมีอยู่ใน พระพุทธองค์ตรัสอยู่สิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาเป็นอุปธิ
อืม
แล้วต่อมาหันจนหอดพระอรหันต์นี่นะพระองค์ตรัสอยู่ว่าสอุปธิเสสนิพพันธาตุคนน้อยเข้าใจว่าอุปธิตัวนี้เป็นขันธ์หาแม่นบ่จ๊ะ
อืม อืม
เป็นขันธ์หา
อุปธิอุปธิตัวเนี้ยเหรอ
โดย
ก็เป็น ราคะ เป็นราคะ เป็นสังกัปปราคะ
โดย
เพราะว่าอุปธิเนี่ย นะ มันคือตัวสังโยชน์เบื้องสูง บวกกับ เบื้องต่ำอีกส่วนหนึ่งนิดหนึ่งนะ แต่เป็นส่วนของสังขารเป็นส่วนของสังกัปปะ นะ นั้นอุปธิเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามีอย่างเงี้ยนะ นั้นตัวอุปธิก็จะเป็นตัวส่วนละเอียดเป็นความยึดเหมือนกัน นะ ซึ่ง อีกอันหนึ่งที่บอกว่าอุปธิอยู่เหนือขึ้นไปอวิชชาอีกตรงนั้น ก็ยิ่งตรงนี้ยิ่งเป็นส่วนละเอียดเลย แล้วพระเจ้า ก็ตรัสแล้วว่าตัวพระเจ้าเองหรือพระอรหันต์ก็ไม่ยึดซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพาน นะ
สาธุเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอาจารย์
นะ
สาธุ
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์
ว่าไง
โยมเป็นกลุ่มพุทธวจนะที่มาจากฮอลแลนด์นะคะ
อ่าฮะ
พอดีเนื่องจากว่ามีภิกษุที่ไปทางยุโรปทางฮอลแลนด์ได้น้อยมากแต่ละปีละปีก็เลยจะต้องจัดกลุ่มกันเพื่อพบปะกันสนทนาธรรมกัน และก็บางทีก็จะคุยกันเรื่องการปฏิบัตินะคะ แล้วพอดีโยมเองก็คือก็ฟังมากแล้ว แล้วก็ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติด้วยตนเองมาก็นานหลายปีค่ะ10 กว่าปี แต่เนื่องจากว่าการที่โยมปฏิบัติด้วยตนเอง โดยที่ว่ายังไม่มาถามพระอาจารย์เลย ก
เออ็
อยากจะให้แน่ใจวันนี้แหละค่ะว่าเราทำถูกต้องไหม
อืม
คือขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจนะคะ รู้ลมหายใจเข้าชัด ก็เห็นมันชัดอยู่กับลมว่ามันหายใจเข้า หายใจออก คือจิตก็จะไม่วอกแวกไปไหนค่ะ ก็จะอยู่กับลมหายใจเข้าออกรู้สั้น
อืม อืม
รู้เบา รู้บาง ยังไงก็อยู่กับลมนะคะ
อืม
แล้วตรงนี้ ขณะที่ โยมทำจิตที่อยู่กับลมตรงเนี้ย โยมก็บอกว่า อ๋อ นี่คือมันอยู่ในรูปเนาะ วิญญาณมันเป็นการที่ดูรูปอยู่ เราเอาวิญญาณดู มันรู้รูปอยู่ตรงนี้
อืม
พอมันคิดออกปั๊บ โยมก็บอกว่า เมื่อกี้มันวิญญาณมันออกไป รูปมันดับ มันก็ไปหานาม
อืม
ลมก็ว่าอย่างนี้ ก็กลับมารูปใหม่ ก็จะเห็นรูปเข้าออกอยู่ สั้นยาว เป็นปกติจนมันหายใจเป็นปกตินะคะ
อืม
โยมก็แกสอนน้องๆอย่างนี้ แต่มันดูวิญญาณไม่ทันนะคะ ว่าวิญญาณมันเกิดดับเมื่อไหร่
อืม
แต่เห็นแต่ว่า
อืม
รูปมันดับ แล้วนามมันเกิด
อืม
ขณะที่จิตออกจากรูปไป นามเกิด
อ่า
ดึงจิตมาปั๊บ เห็นรูปเกิด อยู่กับลมเข้าออก
อืม
แต่โยมก็ ก็สักแต่ว่ารู้นะคะแค่รู้ก็เฉยๆอย่างนี้จะพอสามารถ
อืม
ทำเพื่อไปพ้นนิพพานได้ไหมคะ
ได้ได้นะ จริงก็ทำแค่นี้ก็ได้นะ
ค่ะ การเห็นนามรูปเกิดดับแบบนี้
ใช่
ใช้ได้อ๋อค่ะสาธุค่ะ
ใช่
ก็จะได้เป็นอะไรที่ น้องๆเวลาคนมาปรึกษาก็จะได้แนะนำได้ถูกว่าถ้าโยมทำอย่างนี้ก็เป็นการถูกต้อง
อ่าฮะ อ่า
ค่ะค่ะสาธุค่ะพระอาจารย์
อ่า อ่า ละนันทิอย่างเดียวไม่ได้นั่งสมาธิ เวลานั่งแล้วฟุ้งซ่านเหมือนกันได้ผลเหมือนกันนะ เพราะนั่งสมาธิเราก็นั่งละนันทินั่นแหละ แล้วก็ออกจากการนั่งแล้วจะเดินจะยืนจะทำอะไรก็ตามก็ละนันทิต่อ ใช่ ใช่
มาธิดูบ้างก็ไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนได้อยู่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้นั่งแต่รู้แต่ละอารมณ์อย่างเดียว
อ่า
พยายามละอารมณ์ แต่พอเราอยากนั่งดู จิตมันฟุ้งซ่านมากเลย
อ่า อืม
ถ้าเกิดเราจะตายนี่ไม่เสร็จเลยเหรอ จิตไปเรื่อย
ก็เนี่ยมันฟุ้งอย่างเงี้ยแหละเราถึงต้อง คือเวลาละนันทิเนี่ยเราสามารถพูดได้สองมุม เราอยู่กับลม หรือเราละนันทิ นะ
ไม่ได้อยู่กับลมคือละไปแล้วก็
ใช่พอละไปปุ๊บมันก็ไปคิดเรื่องใหม่ก็ไปละใหม่คิดเรื่องใหม่ไปละใหม่อย่างเงี้ย
ดึง มันคิดเรื่องใหม่ไปละใหม่ ละใหม่
มันเหมือนเราวิ่งไล่ตามจิตเนี่ย
วิ่งไล่ตามข้ามนี่แหละ
นะ มันเลยต้องมีเสาเขื่อนเสาหลักไง
ต้องมาอยู่ที่ลม
พอถ้าเราไม่มีเสาเขื่อนเสาหลักคืออยู่กับลมเนี่ยมันจะไล่ละอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันจะฟุ้งไง ฟุ้งยิ่งสเปะสปะไปหนักเลย นะมันต้องเลยต้องมีเสาหลักเกาะเอาไว้ ก็เลยมันเป็นสองมุมหนึ่งมุมที่คิดถึงลมก็เป็นการละนันทิโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือพอมันไปเพลินเนี่ยเราก็ ละความเพลินไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่ามันก็จะไป มันไม่ยอมกลับมานี่ไงมันไปเรื่องใหม่ไปคิดเรื่องใหม่เรื่องใหม่แล้วก็วิ่งไล่ละเลยเหนื่อยเลยทีเนี้ย
เหนื่อยมาก แต่ว่า
ต้องกลับมาลม
เราแต่กลับมาลมเราไม่มีเวลาขนาดนั้นน่ะ คือเราอยู่กับคนเยอะ ฟังเรื่องนู้นฟังเรื่องนี้ก็ละนี้มาดึงนี่มาฟังเรื่องใหม่มาอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะก็ยังดีอย่างเงี้ยก็ยังดี
ค่ะ
คือสร้างนิสัยในการละไง
อ๋อ
สร้างนิสัยในการละ เวลาเรามานั่งสมาธิตอนเย็นเราก็คอยไล่ไล่ไล่เก็บนะ แต่เราก็ต้องปรับมุม พอมานั่งสมาธิตอนเย็นปุ๊บต้องรู้แล้วว่าต้องรู้ลม
ต้องดูลมใช่ต้องดูลมแต่เหนื่อย
นะ อ่า
มันฟุ้งกว่าจะ
อืม
ตั้งได้เป็นชั่วโมง
เป็นปีหรือหลายปีนั่นแหละ
ชั่วโมงก่อนจะ
นะ
ก็เลยมาคิดว่าถ้าเกิดโอ้โหใกล้เวลาตายตอนนั้นสงสัย
ใช่ ไม่เป็นไรถ้าใกล้เวลาตายเนี่ย
ไม่เป็น
ถ้ากับเราเป็นอานิสงส์ข้อที่3นะ เราใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมในกาลอันควร สังโยชน์5เบื้องต่ำสิ้น
รู้ว่าต้องดึงมาที่ลม
ใช่รู้ว่าต้องดึงมาที่ลม ให้โยมมีการประพฤติปฏิบัติอย่างเงี้ยจนกระทั่งกายแตกเลยคอยละนันทิคอยละนันทิอยู่เรื่อยๆเผลอๆปรินิพพานได้เลย
ดึง อืม